เจอผมวิเตอร์ Tiger Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมา ใช้ เขาเรียกว่าที่อัดหน้าจอนะครับ ที่อัดหน้าจอไม่ต้องเชื่อมต่อความนับกันอื่น แล้วต้องมีนี่ครับ เรียกแล้วผมก็โหลดมาตามที่ดูยูทูบครับ แล้วอย่างที่เราต้องโหลดมาคือนี่ครับ เราเขียนเข้าไปในยูทูบ เขียนว่าที่มันชื่อนะครับ ใครเขียนไม่เป็นก็เขียนว่าที่อ่านหน้าจอนะครับ ก็จะเจอนะครับอันนี้สำหรับ iPhone นะครับใครมี iPhone ก็ใช้ iPhone อันนี้ก็ สำหรับเครื่องปกตินะครับ แล้วก็โหลดมานะครับ โหลดมาครั้งแรกมันจะเป็นแบบ อะไรสักอย่างนะครับ เสร็จแล้วเราต้องโหลดนี้เราเขียนเข้าไปในนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องเขียนนะครับ เป็นครับเครื่องออกจะแลกหน่อย เราเขียนว่า รับ ANT 9นะครับ D N อะไรสักอย่าง แลกมากครับเครื่องผม รอแป๊บนะครับเน็ต Wi-Fi ช้าๆ มาแล้วครับนับ ให้เราเลื่อนมาเรื่อยครับมันจะมี3อย่างกำลังโหลดฟรี แล้วก็โหลดดาวน์โหลดนะครับให้เรากดว่ากำลังดาวน์โหลดครับ เพราะเราให้แค่กดเข้าไปทีเดียวนะครับ มันก็จะโหลดมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ รอแป๊บนะครับ แป๊บนึงนะครับ ก็ต้องรอแป๊บนะครับ เนี่ยมันเขียนว่าดาวน์โหลดนะครับมันจะขึ้นแล้วแม้ว่าต้องทำอะไรแค่รอใช่ครับ มันจะมีขึ้นตรงนี้นะครับคอยดูนะครับ มาแล้วใช่ไหมครับ มาแล้วครับมันจะขึ้นมานี้ครับแต่ผมโหลดไปแล้วผม คนที่ ยังไม่โหลดนะครับก็กดว่าตกลงครับแต่ผมโหลดมาแล้วผมก็ ตกลงครับ เวลาที่เราโหลดมาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ต้อง ออกเสร็จแล้วเราก็ต้องเลื่อนมา ว่าพวกเราเพิ่งโหลดเสร็จมาสองเราโหลดครบมาสองอย่างแล้วเราก็เข้าไปในนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เข้ามาถึงมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะนับถึง100ก่อนนะครับ ให้เราเข้าตรงนี้ที่มันเป็นโล่นะครับเข้าไป เสร็จแล้วมันจะเนี่ยมันจะเป็นรูปนี้ให้เรากด เนี่ยครับ ตอนแรกมามันจะไม่เป็นนะครับให้เรากดเนี่ยถูกครับผมกดไปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ผมขอกลับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ